สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ A _carewa อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราอ่ะก็อยู่กับพี่เอแคร์แล้วก็พี่เซนด้วย วันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์เรามารดน้ำผู้ใหญ่นะคะ เป็นประเพณีของไทยหนึ่งปีมีครั้งเดียวเลยนะ ตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวรดน้ำกันอยู่นะทุกคน ก็คือ ก็ผู้ใหญ่ก็จะให้พรเราก็จะให้พรผู้ใหญ่นะ ทุกคนทุกคนเล่นสงกรานต์สนุกไหม สำหรับเราอะสนุกมากเลยนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้นะ เราก็กำลังต่อแถวนะ เริ่มแต่คือตอนนี้ยังไม่ถึงแล้วนะทุกคนรอก่อนนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรดน้ำผู้ใหญ่นะทุกคนเราตื่นเต้นมาก เราไม่รู้ว่าทำไมเราตื่นเต้นนะทุกคน เดี๋ยวรอให้เรามาถึงก่อนนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงตาเราแล้วนะทุกคนเราอยู่คนที่สองนะทุกคน และตอนนี้นะ เราก็กำลังเดินตักน้ำอยู่นะทุกคน ตอนนี้ถึงตาเราอยู่ข้างหน้าแล้ว เรากำลังรดน้ำคุณยายเราอยู่นะทุกคน และพี่แคร์กับพี่เซนนะ พี่แคร์รดน้ำคุณย่าเรา และพี่เซนกำลังต่อแถวจากพี่แคร์อยู่นะ ตอนนี้เราก็รดน้ำไปแล้วนะทุกคน เราหัวเปียกมาก โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงตาพี่แคร์แล้วนะ ที่จะต้องรดน้ำคุณยาย นี่ เป็นดอกไม้ที่สวยมากเลยนะทุกคน และตอนนี้นะก็ถึงตาพี่เซนแล้วนะทุกคน และตอนนี้นะทุกคน เราก็กำลังอยู่บ้านของคุณยายอีกคนหนึ่งนะทุกคน และเรากำลังรดน้ำนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคน เราก็ต่อแถวแบบยาวๆเลย เราก็กำลังรอ ที่จะรดน้ำเสร็จอยู่นะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็กำลังรดน้ำคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะทุกคน เป็นประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาหลายๆรุ่นเลยนะ ตอนนี้นะทุกคน เราใกล้รดน้ำเสร็จแล้ว เนี่ยทุกคนเรากำลังรดน้ำของคุณย่าเราอยู่นะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังรดน้ำคุณยายเราอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็แบบ เออมันก็เปียกเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะทุกคน แต่เราก็โอเคเพราะว่าเป็นการแบบมันเป็นประเพณีนะทุกคน ตอนนี้เราก็รดน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน โอเค พอรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้พรเรานะทุกคน
เด้ออยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อให้ร่ำให้รวยทุกคน
ตอนนี้เราก็ได้รับพรแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะทุกคน นี่ก็คือการถ่ายรูปรวมนะทุกคน เจอกันปีหน้านะ